ตำแคบหมู
หืม
ฮะอะไร
โทรศัพท์สองตัว
มือจับไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้จับตรงเนื้อมันหนูจับไปตรงนี้เพราะไงก็ไม่ได้กินอยู่ดี
จับฉลากของขวัญปีใหม่คนอื่นได้เงินบ่ได้แก้วน้ำเขาบอกว่า ก็เอ่ยชื่อมาปุ๊บนางบ่ปากเลย <laughs> โอ้ก็เลยว่าคนอื่นเขาได้เงินเบิดได้แก้วน้ำก็เลยว่านี่ตัวบ่ได้แฟลชได้คือปีว่างั้นก็เลยว่า
ว่ายัง
กะที่นอนไปยังเขายัง
อืม
ตอนไปเที่ยวกับท่วงก็มาสิบห้าเซนมันมายี่สิบ
เอาแม่ตองเอา
เอา
เอา
บ่มีเขาบ่เต็ม
แต่วันใหญ่ไปก็คนนั้นเบิด
เนี่ยตักน้ำไม่นี่ใส่
อือหือ
ไม่เปรี้ยวๆหวานหวานไอ้ตำไทย
ตอนไปนั้นได้ได้อันนี้บ่แม่
อยากกิน
หนูชอบปลาร้าอย่างนี้
ได้กระติกน้ำร้อน
ถึงน้ำร้อนอะไรเตาอบ
อือก็อด
ปีที่แล้วเตาอบ แบ่งพื้นน้ำแน่
ปีนี้บ่ได้นำเขาเลยท่องตั้งหลายเส้นยี่สิบเส้นบ่ได้เส้น
อืม
ตักใส่เสียส้มตำใส่ ไม่ได้เพราะเผ็ด
บ่เอาสามพันคนเนาะสามพันสี่แปดสิบรางวัล
ยี่สิบในกี่คนล่ะ
โทรทัศน์ก็สามสี่เครื่องบ่ได้นำเขาไว้อะโทรส่งโทรศัพท์โอ้ดวง
ว่าแล้วก็เจ็บใจ
ดวงที่ได้
จับจับฉลากมาเลยซื้อมาแก้วน้ำว่าซั่นแนวน่ะสรุปก็คือบ่เอาเลยอะคิดเบิ่งก็เลยว่าแก้วก็แก้วอยู่ห้องก็ยังใส่บ่ทันได้เบิดอยู่ก็เลยว่า
คิดว่าเจอพันหนึ่งอะเขาแจกบ่แจกไว้ยัง
ไอหวานร้อง
อืมอืม
เจอคลิปหน้าพี่น้อง